โอ้ย มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาซื้อเห็ดตะไคร้เด้อพี่น้อง งาม
อันนี้ งาม 40
40 บาท
เพิ่นลดให้ 70
คืองามแท้ ยายลาวสิเอาสาม
ให้
อันนี้ก็
40
นั่นก็
40 อยู่ติดอกนะ
40 แม่
คันแม่นอันลดให้ก็เป็น 110 บาทติล่ะ
เออ อันนี้เป็น
แม่น
40
เอาลดให้ลาวซะ
สองอันเป็น 80 แม่นบ่
เอามาให้ลาว 110 บาทน่ะนะ
เออ 110 บาท
80 เอาอันนี้แม่ขอ 30 บาทเนาะ เออ ผมจัดให้
เออ
80 เป็น 110 บาท
110 บาท เออ เอาให้ลาว บาท เห็ดตะไคร้ลาวคืองามแท้ นี่ๆๆ ดอกน้อยๆ
อันหาหมู่ยายบ้านไปล่ะ
เอา
ยายบ้านลาวไปนา
ติ โอ้
มันซ่อน
อันมื้อเช้านี่ก็โจกออกเสียงเลข 200
อันน่ะ
มื้อแลงก็ได้กลับแม่ มื้อแลงก็ได้คืน
มื้อแลง
อื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นแม่นบ่
มื้ออื่นก็ได้คืน
อันยาบาลีละหายแล้วเหรอบ่
ฮะ บ่ บ่ทันให้แล้ว ท่านเมียเอาเงินอยู่
ได้อยู่สามกระทง โอ้ย กระสอบ อันนี้หั่นน่ะ
นี่แม่เอาเห็ดแล้ว เอาเห็ดละโงกกับเห็ดอันนี้แกงใส่กัน
แล้วใส่เห็ดรวม
นี่เห็ดรวม
นี่เห็ดรวม
อย่าไปแกงแต่มันต่างหาก คันแกงแต่มันต่างหากบ่แซ่บ ต้องมีเห็ดรวมไป
โอ้
ปน มันค่อยแซ่บ
เออ
เออ แม่น
อุ๊ย เห็ดรวม
แม่ อัน เดี๋ยวถืกเลขก่อนจังมาอีกเด้อ เอาเก็บมาอีกเด้อมื้อรุ่น
งามเนาะเห็ดเรางาม
แม่
เงินก็มีเท่านี้ได้บาทนี่หมด
เอาเบิดก็เบิดตัว มื้ออื่นสิได้ถืกเลขอยู่แหม
เอามายืมแน่ 40
ระเบิดพอดี นี่บ่ให้ บ่ยืมดอก สิมาเอาอยู่เฮือนแล้ว แต่ว่า
เอาไป
ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่ง
เออ 110 บาท
เดี๋ยวถาเด้อ
ของแม่
โอ้ 100 ตินั่น คือเบิ่งนะ
ครับ 100 ครับ